อันนี้ผมเคยโพสต์บอกเพื่อนสมาชิกนะครับ FC ผมโดน ผม FC ครับผมโดนนายสุธรรมศรีเพชรกรรมการบริษัท People Power จำกัด YouTube ช่อง Check In Studio คุกคามนะครับแล้วมันใช้เฟซชื่อ White Hair Black หมอย นะครับมาตอบผมว่า ก่อนจะมีปัญหากับเป้ กรุณาเปิดดูตัวเลขเงินในบัญชีเสียก่อนนะ ว่า มี เงินพอจ้างทนายไหม ลำพังตัวเองจะหาแดกยังแทบไม่มี แล้วมันก็มาตอบมาอีกเนี่ย ไอ้เป้มันก็ตอบมาว่าไอ้หัวงอก ในข้อหา ข้าพเจ้านายสุธรรมชินวัตรเห็นไหมจริงๆแล้วมันคือสุธรรมศรีเพชรเทือกสุบรรณนะครับแล้ว มันแกล้ง มันจะอ้างว่าไม่ใช่มันนะครับแต่ผมรู้เพราะ คนเราอะนะถ้าทะเลาะกันเนี่ย มันมีแค่นี่แหละผมรู้จักมันมันรู้จักผม ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่รู้จักกันเนี่ยเราจะสามารถ แฉตัวตนมันออกมาได้ยังไง สุธรรมชินวัตร ขอประกาศว่าจะทำการฟ้องคดีต่อไอ้หัวงอกในข้อหาหมิ่นประมาทใส่ร้ายคุกคามและนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบ คอมพิวเตอร์ นะครับ สุธรรมศรีเพชร นายแน่มากเจ้าของช่องเช็คอินสตูดิโอนี่ครับ นี่แล้วมันก็ ยอมรับความจริงนะครับว่า ไอ้ฉัตรหัวงอก มันจะบอกว่าไอ้สัตว์หัวงอกอะครับ มึงเล่นล่อเอา ชื่อนามสกุลจริงๆของกูมาออกในระบบแบบนี้ เดี๋ยวกูจะฟ้องร้องแม่งให้ หมดขนตูดเลย